สวัสดีค่ะธีรชลีจากฝ่ายกลยุทธ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์การลงทุนจากทางบลจ.วันนะคะ วันนี้ทางบลจ.วันของเรามีกองทุนลดหย่อนภาษีมานำเสนอด้วยกันถึงสามกองทุนค่ะ ในกองทุนหุ้นจีนและกองทุนหุ้นโลกที่มีการเติบโตอย่างโดดเด่น เหมาะที่จะลงทุนเพื่อการออมในระยะในระยะยาว หรือไว้สำหรับจัดพอร์ตเพื่อการเกษียณอายุค่ะ เรามาเริ่มกองแรกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับกองทุนเปิด One All China Equity เพื่อการออม หรือเรียกสั้นๆว่ากองทุน One All China เอ เอส เอส เอฟ ค่ะกองนี้เป็นกองทุนหุ้นจีน ลงทุนแบบ Fund of Fund กระจายการลงทุนในหุ้นจีนหลากหลายกอง บริหารการลงทุนเชิงรุกในกองทุนหุ้นจีนของ ยู บี เอส Asset Management โดยกองทุนของเรานะคะ ถือว่ารวมที่สุดของหุ้นจีนจากทั่วโลกไว้ในกองนี้เพียงกองเดียวค่ะ กลยุทธ์ที่โดดเด่นของเรานะคะ คือความยืดหยุ่น ลงทุนแบบ All in one สามารถลงทุนได้ในหลากหลายตลาดโดยที่ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของสัดส่วนการลงทุน เน้นคัดเลือกหุ้นจีนที่มีศักยภาพในการเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ไม่ว่าบริษัทจีนนั้นจะจดทะเบียนอยู่ที่ใดก็ตาม ซึ่งจะช่วยสะท้อนถึงมุมมองการลงทุนของผู้จัดการกองทุนหลักได้อย่างเต็มที่ค่ะสำหรับปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจจีนในระยะในระยะยาวนะคะ ซึ่งถือเป็นเศรษฐกิจจีนยุคใหม่ ประกอบไปด้วย สี่ ปัจจัยหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สินค้าและบริการที่เป็นพรีเมียม จากกำลังซื้อในประเทศจีนที่เพิ่มมากขึ้น การสนับสนุนนะคะ แล้วก็พัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้อย่างวงกว้างในในวงกว้างขวางในปัจจุบันนี้ รวมถึงการขยายตัวของสังคมเมือง ซึ่งช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจในแต่ละพื้นที่ของจีนได้เป็นอย่างดีสุดท้ายนะคะ คือการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ การประกัน รวมถึงการบริหารความมั่งคั่งต่างๆ เติบโตได้ดีในระยะยาวค่ะสำหรับตัวอย่างการลงทุนในกองทุนของเรานะคะ ล้วนเป็นบริษัทชั้นนำในจีนทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นตัว Alibaba นะคะ ที่เป็นเจ้าตลาดของธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกด้วยนะคะ โดยล่าสุด Ant Group ที่ถือเป็นหนึ่งในบริษัทลูกของ Alibaba ทำธุรกิจ FinTech แล้วก็เจ้าของ Alipay ได้จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหุ้นจีนเป็นครั้งแรก และเป็นหุ้น ไอ พี โอ ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกณตอนนี้ด้วยTencent นะคะ เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่เป็นผู้นำในด้าน Entertainment ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือ หรือเจ้าของ Super Application อย่าง WeChat และ คิว คิว ที่ที่สามารถทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแชทคุยกับเพื่อน สั่งของออนไลน์ จองร้านอาหาร หรือว่าจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันนี้ค่ะ รวมถึงเรามีการลงทุนใน Town Education นะคะ ที่เป็นธุรกิจให้บริการติวเตอร์ออนไลน์ของจีน เหมาไถนะคะ สุรา พรีเมียมแบรนด์ของจีน ที่นิยมซื้อให้กันมาอย่างยาวนาน รวมไปถึงนะคะ ฮ่องกง Exchange ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง ที่เติบโตไปพร้อมๆกับการปฏิรูปตลาดทุนของจีน ที่เปิดกว้างให้นักลงทุนต่างชาติได้เข้ามาลงทุนในปัจจุบันนี้อย่างมากขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์กับฮ่องกง Exchange ก็ได้รับประโยชน์จากการเติบโตนี้ไปด้วย สุดท้ายก็มีการลงทุนในตัวของผิงอัน Insurance นะคะ ที่ถือเป็นบริษัทประกันที่ใหญ่ติด top three ของโลก ก็อยู่ในพอร์ตการลงทุนของเราเช่นกันค่ะ เนื่องจากว่ากองทุน SSF ของเรานะคะเพิ่งจัดตั้งมาในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะเราจึงนำกองทุน One All China อาร์ เอ ซึ่งเป็นกองทุนเปิดมาให้ทุกท่านได้เห็นถึงผลการดำเนินงานในระยะยาวของการลงทุนแบบนี้นะคะว่าเราเนี่ยสามารถทำผลการดำเนินงานได้ค่อนข้างโดดเด่นเมื่อเทียบกับดัชนีชี้วัดกว่าเท่าตัว สัดโดยส่วนของตัว SSF เองนะคะก็ถือว่าทำผลการดำเนินงานได้ค่อนข้างดีในระดับสองดิจิตนะคะสำหรับภาพในระยะสั้นในช่วงที่ผ่านมานี้ค่ะ และนั่นก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับกองทุนลดหย่อนภาษีจากทางบลจ.วันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ